สวัสดีจ้า มีเพื่อนๆหลายคนสงสัยมากเลยค่ะ กับการชำข้อเปล่า รอดหรอ โตได้ยังไง ไม่มีใบเลี้ยงไม่ตายหรอ ทำไมเหลือแต่ข้อเปล่าใบหายไปไหน ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะทุกคน รวมไปถึงการที่รับน้องไปเลี้ยงแล้วจะต้องดูแลต่อยังไง มีใบกับไม่มีใบ ต้องดูแลต่างกันไหม ตอบรวมทุกข้อสงสัยในคลิปนี้เลยจ้า ถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังคำตอบจากพี่เจฟได้เลยค่ะ
วันนี้นะครับจะมาดูระหว่างข้อที่มีใบกับข้อเปล่าๆนะครับ แต่ว่าข้อเปล่าๆในเนี้ย นะครับ ก็ตอนแรกมีใบแต่ว่าเอาออกมาแล้วใบมันช้ำไปเราก็ตัดทิ้งแล้วก็เข้าไปอบใหม่นะครับ ก็จะมาแยกระหว่าง มีใบกับข้อเปล่านะครับ ที่อบเหมือนกันนะ อ่ะดูกันเลย อันนี้คือข้อเปล่านะครับ ซึ่งบางอันเนี่ยก็มีใบเห็นไหม ซึ่งเราออกมาตอนที่มันร้อนจัดนะ เราก็ตัดใบทิ้งไป เห็นไหมครับ แทงออกมาแล้ว แทงออกมาแล้วนะครับ นี่แทงออกมาแล้ว นี่นะครับ แล้วก็นี่ เนี่ยจะเป็นใบหมดแล้วเลยนะครับ แล้วมาดูส่วนที่มีใบ นะครับ เห็นไหมว่าใบเต่งตึงดี เต่งตึงดี เต่งตึงดีแล้วดูเขี้ยวออก อันนี้คือเขี้ยวที่ยาวที่สุด นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเขี้ยวที่เป็นแค่แบบ ยังไม่สุดเห็นไหม
ตัดพร้อมกันถูกไหมคะ
ตัดพร้อมกัน
อบตัดอบมาพร้อมกันเลย
ใช่ ผมจึงบอกว่า ข้อที่เปล่าเนี่ยนะครับ กับมีใบข้อเปล่านะครับ เกิดใบได้เร็วกว่านะ เห็นไหมครับ เกิดใบได้เร็วกว่า นะครับ จริงๆส่วนตัวเลยนะ ผมอยากทำแบบข้อเปล่ามากกว่าเลยอะ เพราะว่าหนึ่งคือมันงอกใบได้เร็วกว่า ไอ้ใบเนี้ยแทบไม่มีผลเลยนะครับ
เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนถามว่า ทำไมถึงมีแต่ข้อใบหายไปไหน
อ๋อ คือ
อืม
บางอันอะเห็นไหมครับ ในคลิปที่เราตัดใบล่างๆทิ้ง เนี่ยก็จะเป็นข้อที่เราตัดใบล่างๆทิ้ง
ที่เราบอกเสมอว่าเขาสามารถโตได้
กับ ใช่ แล้วก็อีกอันนึงคือ เวลาเราเอาออกมาเนี่ย แล้วใบมันช้ำ ใบมันเสียไป เนี่ย อย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ย ข้อเต่งตึงดีนะ มีใบเห็นไหม
อืม
แต่ว่าไม่ยอมแทง เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะตัดใบทิ้ง แล้วเอาไปอบ นะครับ
ค่ะ
คือเพื่อให้มันแทงเร็ว
อืม
เนี่ย แทงเร็วแล้วก็ โอ้โห ด่างแบบวากิวนะครับ นี่
โอ้ด่างสวยหมดเลยนะที่ออกมา
ใช่ มีแบบนี้เนี่ยวากิวเลย ใบต่อไปคือสวยแน่ ข้อเปล่าเนี่ยผมรู้สึกว่าดูแลง่ายนะครับดูแลง่าย นะครับ ครั้งต่อไปผม เวลาชำอัลโบผมอาจจะตัดใบทิ้งทั้งหมดเลยถ้าเป็นข้อๆนะ แต่ว่าถ้าเป็นยอดก็คือปล่อยให้เขาเป็นยอดไปนะครับ
แต่ว่ามีข้อสังเกตว่าเหมือน รากเขาอ่ะแบบมีใบรากเขาเยอะใช่ไหมแต่แทงช้า
จริงๆก็แล้วแต่ต้นนะ จริงๆก็แล้วแต่ต้นนะแต่ว่าถ้าเห็นผลเนี่ยแบบมีใบรากก็จะดีกว่า
อืม
คืออันนี้จากการแยกให้เห็นเลยนะว่ารากของมีใบเนี่ยรากจะดีกว่า
แต่แทงช้า
ทะลุกระถาง
เออ คือรากเยอะมากตัดพร้อมกันนะคะ
แต่ ตาแตกน้อยกว่า
ใช่แทงออกมาน้อยกว่า แต่อันที่เป็นใบอ่ะเรามองไม่เห็นว่าเขาเกาะขอบกระถางเนาะ
อ่ะไม่งั้นผมสรุปเลยนะครับว่า ระหว่างข้อเปล่าแทงได้เร็วกว่าแล้วก็มีใบแทงได้ช้ากว่านะครับ แบบข้อเกิดรากได้ช้ากว่า แบบใบเกิดรากได้เร็วกว่านะครับ แต่ผมชอบแบบข้อเปล่ามากกว่านะ
มันเหมือนมันดูแลง่ายกว่าใช่ไหม
ใช่ พื้นที่ด้วยซึ่งพื้นที่เราน้อยไง ซึ่งดูแบบอย่างเงี้ยคือดูแลง่ายกว่า
อืม อ๋ออัปเดตรางวัล
รางวัล ทุกคนอย่า เพิ่งรีบนะที่แบบว่าถามเข้ามา ว่าส่งเมื่อไหร่รางวัล ผมเลี้ยงให้จนแทงเลยนะดู ขนาดของแจกนะ เลี้ยงให้จนแทงนะ
อืม
ใช่
ก็จะมีเบอร์บอกไว้นะคะตามที่ตอนไลฟ์เนาะ
ว่า ใช่ว่าใครนี่ที่หนึ่ง
ของใครเป็นของใครเนาะ
นะครับ นี่ที่สอง
แล้วก็3 4
ที่สามเห็นไหมผมจดไว้หมดนะครับ
โอเคอันนี้คืออัปเดตรางวัลนะคะ
หลังสงกรานต์นี้ผมส่งให้นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะรางวัลเนี่ย เลี้ยงให้จนแทงเลย ผมถึงบอกว่าอย่ารีบอย่ารีบนะครับใจเย็นๆเลี้ยงไม้ต้องใจเย็นๆนะครับอย่ารีบนะครับเพราะว่า ผมไม่อยากส่งไปแล้วตายเอาแบบนี้ดีกว่าเลี้ยงให้จนรอดชัวร์ๆนะ เดี๋ยวผมจะมาพูดเรื่อง วิธีการดูแลนะครับว่าไม้วางข้อแบบนี้นะครับ ถ้าเวลาลองน้ำแล้วเนี่ย เห็นไหมครับว่าเนี่ยเราลองน้ำประมาณนี้ เนี่ยเราใส่หินไว้เวลาวางเนี่ย น้ำก็จะอยู่แค่ตรงหินไม่ถึงเพอร์ไลท์เห็นไหมครับ แล้วก็ หินด้านบนเนี่ยจะแฉะอยู่เห็นไหม อย่างนี้คือไม่ต้องรดน้ำเลยนะครับ คุณไม่ต้องรดน้ำเลยนะ เนี่ยเอาไปวางแบบนี้แล้วก็เติมน้ำในจานรอง ห้ามรดน้ำเด็ดขาดเลยนะครับ ถ้า อากาศถ่ายเท นะครับ ก็จะเจริญเติบโตได้ดีแล้ว แต่ถ้าอากาศไม่ถ่ายเทเนี่ย พอคุณไปรดเนี่ย จะทำให้เน่าได้นะครับ เพราะว่าหนึ่งคือข้างล่างมีน้ำละ พอคุณไปเติมข้างบนเสร็จปุ๊บ มันจะไม่แห้งเลยนะครับ มันจะไม่ชื้นนะ มันจะแฉะไป อาจจะทำให้ยอดเน่าได้นะครับ อาจจะตายได้นะครับ เพราะฉะนั้น ไม้ที่รับไปเนี่ย หรือว่าเลี้ยงแล้วเนี่ย รองน้ำไว้อย่างนี้คือ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ไม่ต้องรดน้ำเพิ่มด้วย
บางคนที่รับไปแล้วรากเขา ยาวไปแล้วอะคะพวกที่เนี่ย
ก็สามารถปล่อยไว้ได้เลย
ก็คือเอาไปเพื่อนๆก็ลองน้ำอย่างนี้เหมือนเดิมเลย
ปล่อยอย่างนี้ได้เลย ถูกต้อง ปล่อยไว้เลย ได้เลย ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เพราะให้มันหลายใบก่อนนะครับ แล้วก็จริงๆอ่ะ ถ้ารากมันทะลุแล้วเนี่ย ขยับกระถางก็ไม่ควรเป็นกระถางไซส์ใหญ่นะ เอากระถางอันเดิมเนี่ย คือรื้อออกมา แล้วก็ใส่หินไว้ด้านล่าง แล้วก็วางรากให้มันอยู่ในกระถาง แล้วก็ ใส่เครื่องปลูกไปเหมือนเดิมได้เลยนะครับ หรือว่าจะเพิ่มเปลือกสนเข้าไปก็ได้นะครับ
อืม
แล้วก็ผสมแล้วก็ ไว้ในกระถางไซส์เท่านี้คืออยู่ได้ยันเป็น10ใบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกระถางอ่ะไม่จำเป็นจะต้องใหญ่นะครับ
เมื่อไหร่ที่เราจะให้อาหารเขาได้
รากดีแล้ว คือซึ่งเราเห็นรากมาเกาะขอบอย่างเงี้ย
เยอะๆใช่ไหมต้องเยอะๆแล้วเท่านั้น
ใช่ ใช่ แล้วก็ให้อาหาร นะครับ หรือว่าจริงๆขึ้นเป็นใบอย่างนี้ก็โรยๆได้นะ โรยๆได้แล้ว
แต่ว่าเนี่ยเพิ่งเอาไปใหม่มันยังไม่เห็นรากแน่นอนก็คืออย่าพึ่งใช่ไหม
แต่ว่าไม่ต้องเยอะ ใช่จริงๆรากน่าจะเกิดแล้วแหละ แต่ว่ามันอยู่ด้านในไง
อืม
นะครับ
ก็ยังไม่แนะนำว่าให้ไปเติมอะไรใช่ไหมคะ
เติมได้ครับ เติมได้
อ๋อเหรอ
แต่ว่าอย่าเยอะนะครับ เติมขอบได้ ปุ๋ยก็ออสโมโคสโรยด้านบนได้ ถ้าเกิดเป็นใบแบบนี้แล้วนะครับ แต่ถ้าอย่างเงี้ย
อืม
ยังไม่ต้องโรย เพราะว่ามันยังไม่เกิดใบเลยอ่ะ เขาก็คงไม่ได้เอาไปใช้อะไรอ่ะ
อืม
แต่อย่างเงี้ยเขาเอาไปใช้ละ น่าจะเอาไปใช้ได้ละ เราก็โรยปุ๋ยด้านบนได้นะ
คือเอาไปอยู่แสงประมาณอย่างนี้ได้เลยเนาะ
ใช่ ใต้สแลนนะ คือแสงแดดเนี่ยใต้สแลนแบบนี้ได้เลย
เดี๋ยวให้ดูสแลนที่เรากางนะคะ
ใช่
เป็นสแลน 60% แล้วก็มีชั้นที่2ทับเนาะ
ใช่ ถ้าอยู่ร่มลำไรอ่ะ อยู่ในร่มลำไรแบบเนี้ย ไม่ต้องรดน้ำเลย รองน้ำไว้น้อยๆ
อืม
แล้วก็ไม่ต้องรดน้ำเลย
แต่ต้องมีอากาศถ่ายเทใช่ไหมควรจะต้องมีลมเนาะ
อากาศถ่ายเท ใช่ครับอากาศถ่ายเทคือสำคัญที่สุด
สำคัญเนาะ
อากาศสำคัญมากนะครับ
อืม
ถ่ายเทคือจะทำให้เจริญเติบโตดีนะ แสงแดดผมยังคิดว่าไม่สำคัญเท่าอากาศถ่ายเทดีนะ
ทั้งแบบ มีใบออกมาอย่างนี้แล้วแล้วก็ทั้งแบบอย่างนี้แล้วก็คือเอาไปดูแลแบบนี้เลย
ข้อเปล่า ใช่
นะคะ เขาอยู่ได้อีกยาวๆเลยนะทุกคน ไม่ต้องรีบไปรื้อหรือว่าไปเปลี่ยนกระถางนะคะ
ใช่ ยิ่งรื้อนะครับจะทำให้รากเสียหายนะครับอย่า ไปเปลี่ยนนะครับเพราะว่าจะทำให้รากเนี่ยเกิดการช้ำนะ แล้วพอไปแฉะอีกเน่าเลยครับ เพราะฉะนั้นแต่ปล่อยให้รากมันเป็นแบบนี้ดีที่สุดครับก็คือให้มันออกมาก็ปล่อยมันนะครับหรือถ้าจะชื้นอยู่แล้วก็เอาออกมาตั้งข้างนอกไม่ต้องรองน้ำอย่างเงี้ยแล้วก็ให้รากแห้งดีกว่ารากแฉะนะคือรากเนี่ยมันสามารถดูดความชื้นได้ครับ ความชื้นรอบๆอะครับ แต่ถ้ามันแฉะแล้วเนี่ยมันเน่าอย่างเดียวเลยนะครับ
หมดแล้วนะ
คือพูดง่ายๆ นะครับไม้ตระกูลฟิโลไม้ตระกูล Monstera อะไรพวกนี้ทั้งหมดเลยครับชอบชื้น อย่างเดียวห้ามแฉะแฉะคือเน่า
คราวนี้หายกังวลกันไหมคะทุกคน ดังนั้นก็แค่เลือกเลยค่ะ ว่าเพื่อนๆอยากจะชำแบบมีใบ ซึ่งรากออกได้ไวกว่า หรือว่าจะทำเป็นข้อเปล่า ซึ่งแทงใบออกมาได้ไวกว่า แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือชำออกมาแล้วน้องรอดปลอดภัย โตออกไปให้เราเยอะแยะ อันนี้ตั้งหากค่ะที่เป็นจุดที่สำคัญเนาะ ส่วนการดูแลต่อก็ง่ายนิดเดียว ก็นำไปแล้วก็รองน้ำแบบในคลิปนี้เลยค่ะ วางไว้ที่มีแสงถึงอากาศถ่ายเท ไม่ต้องรีบเปลี่ยนกระถางนะคะ ไซส์เล็กไว้ดีที่สุดค่ะ จะได้คุมความชื้นอยู่นะ สำหรับทุกคนที่มีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถทิ้งคำถามไว้ได้เลยนะคะ หรือว่าอยากจะดูคลิปอะไรก็บอกเราได้เลยนะในคอมเมนต์นี้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมไปติดตามเราทุกช่องทางเลยนะทุกคน เดี๋ยวยังไงจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ช่องข้อความข้างล่างนี้นะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน ขอให้เลี้ยงไม้ให้สนุกนะคะ บ๊ายบายจ้า